ขั้นตอนต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ส่วนต่างๆ อย่างคร่าวๆของตัว rekordbox แล้วเนี่ย เราจะมาเริ่มเข้าสู่การใช้งานแล้วนะครับ ทีนี้เราจะนำเพลงเข้ามาร่วมใช้งานด้วยนะครับ ซึ่งเพลงเนี่ย ส่วนมากเนี่ยผู้เล่นก็คือ ทั่วไปเนี่ยนะฮะก็คือจะ ดาวน์โหลดอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็คือจะดาวน์โหลดเพลงซึ่งมาจากหรือว่านำไฟล์เพลงต่างๆเนี่ยซึ่งจะอยู่ข้างนอกมาอยู่แล้วนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นโฟลเดอร์ที่ผมเก็บไว้อยู่ข้างนอกนะครับ ซึ่งผมแนะนำว่า ตัวโฟลเดอร์หลักหรือเพลงหลักของเราเนี่ยควรจะอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ไม่ควรเก็บเพลง ไว้ใน ตัว USB flash drive นะครับ ควรจะเก็บไว้ในคอมพิวเตอร์นะครับ หรือ backup เก็บไว้ในฮาร์ดดิสก์นะครับ เพราะว่าถ้าเมื่อเราบางท่านเนี่ยเก็บเพลงไว้ใน ที่เราเล่นด้วยนะครับ ทำ playlist ด้วยเนี่ยไว้ใน USB นะครับ ถ้า USB หายเนี่ยเพลงเราก็หายด้วยนะครับ แต่นี้ถ้าเราเก็บเพลงไว้ในคอม USB หาย เราก็ยังมา Copy เพลงจากในคอมพิวเตอร์หรือที่เรา backup ไว้ในฮาร์ดดิสก์เนี่ยเอามาใช้ได้อีกนะครับ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะครับ นี่ก็จะเป็นเพลงที่ผมเก็บไว้ใน โฟลเดอร์ข้างนอกอยู่ในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ จะดึงเพลงเข้ามาในตัว rekordbox นะครับ วิธีแรกนะครับ ก่อนอื่นควรจะต้องตั้ง playlist ก่อนนะครับ playlist ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มุมซ้ายลงบนตรงนี้นะครับ ก็เห็นไหมครับว่าก็จะมี บวกนะครับ ก็คือให้เราคลิกบวกเข้าไปนะครับ เพื่อให้เราตั้งชื่อ playlist ของเรานะครับ อันนี้ก็อยู่ที่เรานะครับ การตั้งชื่อ playlist นะครับ มีเทคนิคหลากหลาย ซึ่ง ก็อยู่ที่ความเข้าใจของผู้เล่นด้วยนะครับ จริงๆแล้ว เช่น บางคนเนี่ยอาจจะตั้ง playlist ตาม แนวเพลงก็ได้นะครับ เช่น มี Hip Hop House Electro หรือ EDM เขาก็จะตั้ง playlist ตามนี้ หรือบางคนก็จะตั้ง playlist ตาม เวลา เช่น วันนี้นะครับ ช่วง playlist เนี้ย จะมีเพลงที่เหมาะกับการเล่นช่วง 4 ทุ่มถึงเที่ยงคืน อย่างนี้นะครับ เราก็จะตั้งเป็นชื่อเวลาอย่างนี้แทนก็ได้นะครับ เป็นตัวอย่าง หรือช่วง peak เราอาจจะตั้งชื่อว่า peak set อย่างนี้ก็ได้ ก็คือ ตามความเข้าใจของเรา หรือบางคนเนี่ยอาจจะตั้งชื่อ playlist ตามสถานที่ที่คุณไปเล่นนะครับ เช่นเปิดเพลงย่านตรงนั้นย่านตรงนี้ก็คลิกชื่อไว้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็น playlist นั่นเองนะครับ อันนี้ผมก็จะตั้งชื่อว่านะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ แล้วก็คลิก enter เข้าไปนะครับ คลิกเข้าไปใน playlist ที่ผมตั้งไว้ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ดำๆตรงนี้ยังว่างอยู่ ก็คือให้เราลากเพลงจากข้างนอกเข้ามานะครับ ครอบเข้ามาเลย เราสามารถถ้ามีเป็น 10 เพลง 20 เพลง 100 เพลงเนี่ย ที่คุณฟังมาแล้วเนี่ย คุณก็ ลากเข้าไปได้เลยนะครับ ดึงเข้ามานะครับ เพลงก็จะ import เข้ามาสู่ ตัวซอฟต์แวร์ rekordbox เรียบร้อยนะครับ สังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ เพลงกำลัง analyze อยู่ พอ analyze เสร็จนะครับ จะเห็น detail ต่างๆของเพลงนะครับ เช่น เห็น waveform ของเพลงด้วยนะครับ rekordbox เป็นซอฟต์แวร์ตัวแรกๆที่โชว์ waveform บน Preview Playlist ได้เลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปกเพลง Artwork นั่นเองนะครับ Preview นะครับ ชื่อเพลง ชื่อศิลปิน BPM นะครับ บอกคีย์บอกเวลาต่างๆ มากมายเลยนะครับ ซึ่งผู้ใช้งานนะครับ สามารถที่จะกำหนดได้ว่าในแถบ Playlist เนี่ยให้แสดง detail อะไรได้บ้าง เช่นนะครับ ไปที่ที่ว่างๆตรงนี้นะครับ คลิกใช้เมาส์คลิกขวานะครับ ก็จะเห็น Detail Info ออกมามากมายเลย เช่นว่าจะต้องการให้แสดงคำว่า ไซส์อย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมีไซส์ขึ้นมาเห็นไหมครับ ก็จะเป็นเพลงเนี้ยมีขนาด 14 เมกนะครับ ก็อยู่ที่ผู้เล่นนะครับว่าต้องการจะรู้อะไรบ้างนะครับ ก็เราก็สามารถคลิกขวาดูได้นะครับ ผมว่าไซส์ก็คงไม่จำเป็นนะครับ ที่ว่าจะต้องดูนะครับ ถ้าเราไม่ดูเราก็ติ๊กที่อีกที มันก็จะหายไปอย่างนี้นั่นเอง เราสามารถจะเลื่อนได้นะครับ ขยับตรงนี้ได้นะครับ ปรับขนาดของในแต่ละช่วงบรรทัดอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะครับ นี่ก็เป็นข้อดีของตัว playlist ของในตัวซอฟต์แวร์ rekordbox นะครับ แต่ข้อดีจริงๆนะครับที่น่าจะใช้งานก็คือผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะฟังเพลง preview เพลงดังขึ้นมาก่อนนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลากลงไปที่ player mode ด้านบนนะครับ สังเกตนะครับดูตามเมาส์นะครับ เช่นตรงนี้นะครับเป็น waveform สีแดงๆตรงเนี้ยผมเอาเมาส์วางนะครับ เสียงก็จะ preview ให้เราได้ยินก่อนนะครับ เราสามารถ skip เมาส์ข้ามไปได้นะฮะว่าเราชอบเพลงนี้ไหมนะครับ อย่างนี้เป็นต้นเพลงข้างล่างนะอย่างเงี้ยครับ เราสามารถ preview ได้ ถ้าจะ stop เพลงก็กดตรงนี้นะครับ ถ้าเราชอบเพลงนี้แล้วนะครับ เราก็จะลากเพลงนี้เข้าไปใน Player Mode ด้านบนนี้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเราก็จะมาเริ่มการใช้งานแล้ว พอเราลากเข้าไปเนี่ย เราจะเห็นอะไรบ้างนะครับ มองไปทางมุมซ้ายนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Artwork นะครับ ปกของไฟล์เพลงนี้นั่นเองนะครับ ชื่อเพลง ชื่อศิลปินนะครับ คีย์เพลงนะครับ แล้วก็ waveform นะครับ ตรงนี้คือเป็น waveform ของทั้งเพลงนะฮะ เห็นไหมครับ ตั้งแต่จุด start จนถึงเพลงจบเลยนะครับ แล้วก็เวลานะครับ แล้วก็เวลาของทั้งเพลงนะครับ พร้อมบอกแสดง BPM ด้วยนะครับ ตรงนี้ก็เป็น เป็นข้อดีของตัวซอฟต์แวร์นะครับซึ่งจะแสดงให้เราเห็นเลยนะครับว่ามี PM เท่าไหร่นะครับ ส่วนลงมานะครับก็จะเป็น waveform หลัก นะฮะ waveform หลักของตัวเพลงนะครับ ซึ่งจะอยู่ในช่วงนี้ที่กำลังเล่นนะฮะ ด้านบนจะเป็น waveform ของทั้งเพลงเพื่อให้เราเห็นนะครับว่าเพลงเนี่ยมีช่วง part อะไรบ้างนะครับ เราจะได้ดูได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะ สามารถปรับได้นะครับว่าจะ zoom in zoom out คือปรับ ขนาดของตัว waveform นะครับ เช่นบางคนต้องการที่จะ ย่อลงไปเห็นไหมครับ มันก็จะ มอง แบบเห็นได้กว้างขึ้นนะครับ หรือบางคนเนี่ยอาจจะถนัดซูมเข้าไปเห็น waveform ก็กดบวกตรงนี้หรือลบตรงนี้ได้นะครับก็จะซูมเข้าไปแบบละเอียดมากนะฮะ แต่ถ้าปกติก็คือ reset ก็จะอยู่ตรงกลางตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็คือ การใช้งานแล้วก็การดู waveform นะครับ ซึ่ง waveform เนี่ยจะเป็นสีสันเห็นไหมครับ ในโหมดขั้นแรกเนี่ยจะเป็นสีสันก็คือเราจะเรียกโหมดนี้ว่าการมองแบบ RGB นะครับ หรือบางซอฟต์แวร์อย่าง Traktor เนี่ยจะเรียกว่าโหมดแบบ Spectrum ซึ่งเราสามารถปรับได้นะครับ เป็นในสี waveform อื่นๆได้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับที่รูปเฟืองมุมขวาบนตรงนี้นะฮะ แล้วก็ลงมาที่ View ที่เป็นรูปลูกตานั่นเองคือเกี่ยวกับการมองนะฮะ View แล้วก็ลงมา Waveform นะฮะ จะมีให้เราเลือกแค่ 2 สีนะครับ ก็คือจะมีไปทางสีฟ้าสีน้ำเงิน อย่างนี้นะฮะ กับ RGB ก็คือจะครบทุกสีเลยนะครับ ก็ ปัจจุบันก็คงจะใช้งานแบบเป็นโหมดสี RGB หรือ Spectrum นั่นเอง ซึ่ง โหมด RGB เนี่ยเขาจะ analyze เพลงนะครับ ตามความ น้ำหนักเสียงนั่นเองนะครับ น้ำหนักเสียงหมายความว่าไง หมายถึงว่าท่อนที่เป็น beat ดังๆเนี่ยนะครับ ก็จะแทนด้วยสีค่อนข้างเข้มก็คือสีแดง นะสี beat นั่นเองนะครับ หรือว่าท่อนที่เป็นท่อน breakdown นะครับ เสียงเบาๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะแทนด้วยสีที่ เบาๆนะเช่นคือสีเขียวหรือสีฟ้าอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมครับ ก็จะไม่มี beat นั่นเองก็จะเป็นสีฟ้า แต่พอ beat มาเนี่ยก็จะแทนด้วยสีแดง นะคือการ ดู waveform นะครับของโหมด RGB หรือ Spectrum นะครับ ซึ่งเราก็จะดูรู้เลยนะครับ เช่นมองจากตรง waveform ตรงนี้ เราจะเห็นได้เลยนะครับว่าเพลงเนี่ยอยู่ใน part ไหนนะครับ เช่นตรงนี้สีช่วงแรกเนี่ยก็มี beat ช่วง intro ช่วงแรกๆของเพลง ช่วงท่อน breakdown เห็นไหมครับ แล้วก็ up ขึ้นมาเป็นท่อน คอรัสหรือว่าท่อน hook อย่างนี้ก็ได้นะครับ จนถึงเพลงจบเลยอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือการดู waveform นั่นเองนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ลองฝึกดูนะครับว่าเป็น part ไหนนะฮะ